สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมเนาะ มาดูกันนะคะ ดาวพฤหัสจะย้ายราศีในวันที่ สิบเก้า เมษายน เป็นเวลา สามทุ่มสองนาทีนะคะ ย้ายเข้าสู่เรือนอริของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ มาดูกันว่าจะส่งผลยังไงกับชีวิตของคุณเนาะ ดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่นะคะย้ายราศีแต่ละครั้งจะอยู่ในเรือนนั้นๆนะคะ ประมาณหนึ่งปีเนาะนะคะ อริก็แปลว่าอุปสรรคเนาะ แปลว่าศัตรูนะคะ ดาวพฤหัสคือดาวผู้ใหญ่นะคะ ก็มาดูกันว่า เมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนอริของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกแล้วเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง จะส่งผลกระทบกับชีวิตพิจิกยังไงนะคะ อันนี้เป็นการดูคร่าวๆแม่หมอบอกก่อนนะคะ มันต้องดูดาวพื้นดวงของแต่ละคนด้วย มันจะก็เลยจะความหมายแตกต่างกันออกไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปีนี้มีดาวใหญ่ย้ายทั้งหมดหลายดวงนะคะ สามดวงสี่ดวงเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันต้องดูดาวอื่นๆประกอบกันไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นดูเป็นแนวทางไปนะคะ ดูเป็นคร่าวๆนะคะ มาดูกันเลย ขอพลังงานชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกมาดูกันนะคะ ใบแรกเป็นสองเหรียญ เป็น หกเหรียญ เป็นเจ็ดเหรียญ เป็นเจ็ดดาบนะคะ เก้าดาบ แล้วก็ Hermit อืม ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ สิ่งที่แม่หมอเห็นเนาะ มันมีการวนกลับมานะคะ การกลับมาขอโอกาส การกลับมาขอ อภัยนะคะ สำหรับคนเก่าๆก็ได้หรือใครก็ได้นะคะ มีเกณฑ์การวนกลับมาคนที่เคยทำกันข้างหลัง คนที่เคยไม่ซื่อสัตย์แบบนี้เป็นต้น เป็นการกระทำที่ไม่เปิดเผยลับหลัง การทำลับหลังแบบนี้เป็นต้น ที่อาจจะทำให้คุณเครียดก็ได้ ทำให้คุณ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ มีแต่ความทุกข์ มีแต่ความวิตกกังวลแบบนี้เป็นต้นนะคะ เอ่อ เรื่องแบบนี้เดี๋ยวสุดท้ายแล้วคุณจะเห็นทางออกของปัญหาเองนะคะ เอ่อ มันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะไม่ตีบตันหรือจะไม่มืดมนหรอกนะ สุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแก้ไขไปได้ แบบนี้เป็นต้น อีกมุมนึงเนี่ยการกลับมาก็ต้องระวังให้ดีด้วยเหมือนกันนะคะ เอ่อ ระวังด้วย ระวังให้ดีด้วยเหมือนกัน หรือการช่วยเหลือใครเนี่ยนะคะ เอ่อ การช่วยเหลือใครก็ต้องระวังคนที่ ไม่ซื่อกับเราด้วยนะคะ เอ่อ คนที่ไม่ซื่อกับเราแต่ถามว่าเราจะรู้ไหม เราจะจับได้ไหม รู้แล้วก็จับได้ด้วยนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ เป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะ ใครทำอะไร มีลางสังหรณ์นะ เออ ใครทำอะไรคุณก็จะรู้ด้วยเหมือนกัน นะคะ อีกในหนึ่งนะ คนราศีพิจิกลัคนาพิจิกก็มีเกณฑ์ที่จะปลีกวิเวกหรือปฏิบัติธรรมได้ด้วยเหมือนกันนะ มีไพ่ฤาษีขึ้นมา คือหมายถึงว่าใช้สิ่งสิ่งนี้เป็นที่พึ่ง ใช้สิ่งสิ่งนี้เป็นที่หาทางออกให้กับชีวิต การสวดมนต์การนั่งสมาธิแบบนี้เพื่อให้จิตสงบแล้วเมื่อจิตสงบปุ๊บคุณมีสติมีสมาธิคุณจะคิดอะไรได้คุณจะคิดออกนะคะ มันเป็นแบบนั้นน่ะ หรืออีกในหนึ่งไพ่ก็กำลังจะบอกว่าเวลาเกิดปัญหาความเครียดความทุกข์ใจความไม่สบายใจนะ ให้ปลีกวิเวกตัวเองนะอยู่กับตัวเองนั่งสมาธิใช้ความสงบนิ่งนะคะ แล้วคุณจะแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้เลย ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องอะไรก็ตาม แบบนี้เป็นต้น การเงินมีหมุนเข้ามาแต่ก็มีการใช้จ่ายกันออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการโกงกันตรงนี้ต้องระวังด้วยมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะ อืม มาดูกันต่อนะคะ Page of Wands King of Pentacles King ดาบ เอ่อ เด็กดาบ แล้วก็ห้าคทา เห็นไหมเจอแต่ปัญหาเนาะ มันเข้าเรือนอลินะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ การงัดข้อกันนะคะ คำพูดจาไม่ลงรอยกัน พูดแรงใส่กัน การเกิดทัศนคติที่มันแตกต่างกันขัดแย้งนะคะ เป็นการทะเลาะกับพ่อแม่ก็ได้นะคะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หัวหน้าได้หมดเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณจะมีปัญหาเยอะหน่อย โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ชาย เป็นพ่อก็ได้ เป็นหัวหน้างานที่เป็นผู้ชายก็ได้ อาจจะงัดกันหน่อย มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่ลงกันเขาไม่ยอมคุณ คุณไม่ยอมเขา ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดปัญหาขึ้นแบบนี้เป็นต้น นะ มันจะเป็นแบบนั้นแหละนะคะ การมีปัญหากับผู้ใหญ่ การที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ไม่ค่อยลงรอยกัน หรือว่าทัศนคติความคิดเห็นไม่ตรงกัน มีเกณฑ์การเริ่มต้นนะคะ หรือการเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจในการลงทุนในเรื่องของการงานแบบนี้นะคะ บางคนลงทุนในตลาดทุนในตลาดเงิน แบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะ แต่ก็ระวังนะ แม่หมอมองว่าการลงทุนช่วงนี้มันอาจจะยังมีในเรื่องของอุปสรรค มีในเรื่องของความยาก มีในเรื่องของปัญหาที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อืม ถ้าเป็นไปได้นะ ก็หยุด หยุดในเรื่องของการลงทุนไว้สักระยะหนึ่งก็ดีนะคะ อ่า เพราะว่าสิ่งที่แม่หมอเห็นมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน มันไม่ได้ง่ายนะคะ สำหรับใน ในช่วงนี้หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นกันละกันนะ หรือว่ามันจะต้องเจออุปสรรคเยอะ อะไรที่มันเหนื่อย อะไรที่มันยากแบบนี้ด้วย มาดูกันต่อนะคะ สเตรนนะคะ เจ็ดเหรียญ เด็กถ้วย สิบถ้วย แล้วก็เดท อืม เห็นไหมมันจะเจอในเรื่องของการท้าทายนะคะ จะเจอความท้าทายในที่สุดอะนะ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ คุณต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบ ความรู้ความสามารถแบบมากๆนะคะ ในเรื่องของการเอาชนะอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆ ความท้าทายต่างๆ ถามว่าคุณทำได้ไหมแม่หมอมองว่าคุณทำได้นะนะคะ เออคุณทำได้แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยมันยังมีเดทขึ้นมานะ สิ่งที่คุณทำแล้วมันอาจจะประสบความสำเร็จหรือว่าทำได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งหนึ่งแต่มันมีเหตุที่จะต้อง พลัดพรากนะ หรือว่าในการจบสิ้นสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งแบบนี้เป็นต้น นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องปัญหาครอบครัวด้วยนะคะ ปัญหาครอบครัว ปัญหาความรัก แบบนี้นะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการจบ สถานการณ์นะคะ แต่สำหรับคนโสดนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้แต่งงานกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะ ก็จะเหมาะด้วยเหมือนกันนะคะ คนที่ มีประสบการณ์ชีวิตครอบครัวมาแล้วแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับพ่อม่ายแม่ม่ายถ้าถามว่านี้ไหมก็เหมาะกับดวงนะคะ คนที่ เขาอาจจะมีลูกติดด้วยก็ได้นะสำหรับบางคนบางท่านนะ มีลูกติดมาแล้วเนี่ยนะที่แม่หมอเห็น นะ การทำธุรกิจหรือการลงทุนเนี่ยบางครั้งเนี่ยใช้เงินลงทุนที่มากนะคะ ใช้เงินลงทุนเยอะ แต่ว่าผลตอบแทนได้มาน้อย หรือว่าค่อยๆทยอยเก็บแบบมันเหมือนแบบเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านอะ เออเบี้ยหัวแตกเออต้องเรียกว่าเบี้ยหัวแตกใช่ไหมมันเป็นประมาณนั้นนะลงทุนเยอะแต่ว่าผลตอบแทนที่ได้มาได้มาทีละนิดทีละหน่อย มันจะเป็นแบบนี้ นะคะ พยายามทำอะไรอย่าเอาแต่ใจตัวเองเนาะอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะ คุณมีเซนส์แรงนะมี sixth sense นะคะเพราะฉะนั้นใช้ในเรื่องของ sense ก็ได้เวลาที่จะลงทุนหรือจะทำอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการการเงินการลงทุนนะนะ sense คุณค่อนข้างแม่นอยู่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าจะลงทุนอะไรหนักๆลงทุนอะไรแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แม่หมอยัง ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะในช่วงนี้นะคะอืมมันจะเจออุปสรรคเจอปัญหาเยอะนะคะแล้วบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะถูกแบบจบสิ้นแบบกระทันหันแบบนี้ก็ได้ด้วยนะอืม นะ ประมาณนั้นแล้วก็ในเรื่องของอะไรอีกอะ เอ่อ เดทขึ้นมานะคะแม่หมอจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยมันมีปัญหาการพัดพรากลาจากจริงๆแหละนะคะ การพัดพรากลาจากบางครั้งก็ จากเป็นบางครั้งก็จากตายแบบนี้ก็ได้นะกับคนในครอบครัวหรือคนที่เป็นพ่อแม่เราก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็เกี่ยวกับในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะ มาดูต่อนะคะ สี่เหรียญ หนึ่งคทา Judgment Nine of Wands แล้วก็ High Priestess นะคะอืม บางคนจบสิ้นสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งหรือการพลัดพรากลาจากมีเกณฑ์การหันหน้าเข้าบวชนะมีเกณฑ์การหันหน้าเข้าวัดการปลีกวิเวกการบวชสวดมนต์ปฏิบัติธรรมแบบนี้ได้ด้วย นะคะ บางคนมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่แต่อาจจะเริ่มต้นในสายทางธรรมนะเนี่ยแบบนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะบางทีมันมีเข้ามาก็จริงนะหมุนเข้ามาได้เยอะแต่มันก็เหมือนกับว่า เขาเรียกอะไรนะ คุณไม่ค่อยได้ใช้อ่ะเออหรือหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่แบบ ใช้เฉพาะยามที่จำเป็นหรืออาจจะเก็บมากหน่อยก็ได้หรือสำหรับบางคนบางท่านเป็นแบบรัดเข็มขัดไปเลยก็ได้มันเป็นได้หลายรูปแบบนะคะเออมันเป็นได้หลายรูปแบบเนี่ยที่เห็นมันจะเป็นประมาณนี้ เนาะมีเกณฑ์การเริ่มต้นนะคะกิจการงานใหม่ นะแล้วก็ เหมือนรื้อฟื้นมันขึ้นมาใหม่แบบนี้นะคะอืมรื้อฟื้นกิจรื้อฟื้นกิจการรื้อฟื้นงานเข้ามาใหม่นะช่วงแรกๆแม่หมอมองว่ามันก็ดีนะมันก็มีในเรื่องของเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ การพุ่งทะยานขึ้นมาช่วงแรกอะอะไรอะไรก็ดีนะคะขายก็ดีติดต่ออะไรก็ประสบความสำเร็จแบบนี้เป็นต้น แต่ถึงยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะอืมมันในดวงมันมีเดทเกิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ มาดูกันต่อที่ไพ่โชคดีนะมาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรนะคะดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนอริของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ห้าสิบ ห้าเก้า สามสิบสอง เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ใบที่เก้าโหสังเกตนะไพ่แนวนี้จะมาแถวโซนเดียวกันเลยนะคะ อืมมีโอกาสได้ฟังธรรมจริงๆนะมีโอกาสหันหน้าเข้าวัดจริงๆนะคะเอ่อมีโอกาสได้ไปรับธรรมได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือการไปอบรมก็ได้นะคะถ้าทางโลกเนาะ อืมอบรมเพื่อทำให้ชีวิตเนี่ยมันหาทางออกได้นะคะเพื่อทำให้ชีวิตเนี่ยมันสว่างไสวมากขึ้นกว่าเดิมแบบนี้เป็นต้นคุณมีเกณฑ์จริงๆแหละที่จะมีปัญหากับหัวหน้างานหัวหน้าหรือว่าคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีเกณฑ์การมีปากเสียงหรือการโดนด่าโดนติเขาเรียกว่าอะไรนะโดนว่าโดนตำหนิติเตียนแบบนี้ได้ด้วยนะโดยเฉพาะผู้ชายนะแม่หมอก็จะยังย้ำเหมือนเดิมนะโดยเฉพาะหัวหน้าผู้ชาย เพื่อนร่วมงานผู้ชายก็ได้ที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยก็ได้อะไรก็ได้ที่เขาอายุมากกว่าเราหน่อยนะคะเออก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาแล้วเพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้เข้าข้างเราด้วยนะเพื่อนร่วมงานก็พร้อมที่จะประจานเราด้วยนะคะเออไม่ได้เข้าข้างเราเราก็คือเหมือนแบบ หัวเดียวกระเทียมลีบอะนะก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยเหมือนกันเวลามีปัญหาอะไรแล้วเนี่ย การทำงานอะไรช่วงนี้ต้องให้รอบคอบหน่อยนะคะ คิดหน้าคิดหลังคิดแล้วคิดอีกคิดให้มันดีๆเนาะพอผิดนิดพลาดหน่อยปุ๊บเนี่ยเราจะโดนตำหนิติเตียนเลยทันทีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเวลาการทำงานก็ต้องตรงเวลานะเนี่ยประมาณนี้แหละนะ ไม่งั้นก็จะโดนโดนแน่ๆนะคะ เออแล้วก็ในเรื่องช่วงนี้ก็อาจจะใช้เงินไปกับการแต่งตัวเยอะหน่อยก็ได้นะสำหรับบางคนเป็นแบบนั้นนะคะ อืม ซื้อเสื้อผ้าซื้อของสวยงามเพื่อให้ รูปร่างหน้าตาดูดีนะ แล้วก็ในเรื่องของการทานอาหาร อืม อาจจะทานอาหารมากไปหน่อยก็ได้ช่วงนี้ ในรูปในเรื่องของรูปร่างในเรื่องของหุ่นนะคะ มันอาจจะมี เอ่อเขาเรียกอะไรอะ สำหรับบางคนบางท่านนะตามใจปากนะคะ เออมันจะมีอยู่สองด้านนะสำหรับบางคนบางท่านตามใจปากนะคะ หุ่นก็จะอวบขึ้นอ้วนขึ้นแต่สำหรับบางคนบางท่านหันมาดูแลรูปร่างตัวเอง เนี่ยมันแบ่งเป็นสอง part อย่างนี้ด้วยนะคะ แต่ก็ไม่แปลกนะ ชาวพิจิกมีทั่วโลกนะคะ <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีทั้งคนที่หันมาดูแลรูปร่างตัวเองกับ ปล่อยปละละเลยนะ แต่ไปหันไป enjoy eating ในเรื่องของการทานอาหารการกินการอยู่แบบนี้เป็นต้นนะคะ มีเกณฑ์ท้องมีเกณฑ์มีบุตรด้วยสำหรับบางคนบางท่านนะคะ มีเกณฑ์มีบุตร มีเกณฑ์ การตั้งครรภ์แบบนี้ก็ได้ ช่วงตั้งครรภ์ก็อาจจะทานเยอะทานมากแบบนี้เป็นต้น บางคนมีเกณฑ์เจอคู่นะคะเเจอคู่ได้แต่งงานได้มีบุตรแบบนี้ได้เจอคู่คู่ดีนะแต่อย่างที่แม่หมอบอกไปแหละ อาจจะเป็นคู่พ่อม่ายแม่ม่ายอ๋ออีกในหนึ่งสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ ในช่วงระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยนะพยายาม สวดมนต์นั่งสมาธิหรือในเรื่องของการฟังธรรมก็ดีนะคะเออคุณจะได้ลูกที่ดีมาเกิดได้ลูกอภิชาตบุตรมาเกิดแบบนี้เป็นต้น นะอันนี้จะบอกเลยว่าคนที่กำลังท้องกำลังกำลังที่จะมีบุตรหรือวางแผนจะมีบุตรก็ตาม เริ่มต้นในเรื่องของการทำความดีเลยนะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันแบบนี้นะคะ เพื่อดวงจิตดีๆ หรือดวงจิตที่มาจากพรหมมาจากสวรรค์แบบนี้นะคะ ดวงจิตที่เขาเรียกอะไรนะ ทุกคนมันต้องศีลเสมอกันด้วยนะคะ จะถึงจะดึงกันมาเกิดได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งทำความดีนะ ก็จะดึงดูดพลังจิตดีๆนี่แหละมาเกิดกับเรานะคะอืม อ่ะมาดูกันต่อ เวลาตั้งครรภ์อย่าไปทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันผิดศีลผิดธรรมหรือสิ่งที่มันไม่ดีนะคะ พยายามสร้างความดีเข้าไว้เราจะได้อภิชาตบุตรมาเกิด อ่ะมาดูกัน ไพ่ใบที่สามสิบเก้า ใบที่ห้าสิบหก โอ้ ใบที่สิบห้า ใบที่ยี่สิบห้า ใบที่ สิบหกนะคะ อืม แม่หมอจะบอกว่าช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ของเราด้วยนะคะ เวลาทะเลาะกันกับผู้หลักผู้ใหญ่มันจะทะเลาะกันค่อนข้างแรงด้วยเหมือนกันนะ การมีปากมีเสียงที่ที่แรงแบบนี้เป็นต้น หรือในระวังในเรื่องของการใช้คำพูดของเราด้วยนะคะ เอ่อ เวลาเราจะพูดจะเจรจากับใคร แม้แต่ว่าคุณจะขึ้นเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำอะไรแล้วก็ตามอะนะคะ เอ่อ จะพูดจะเจรจากับใครต้องใช้คำพูดที่มันซอฟต์ๆหน่อยนะ นะคะ เพราะที่แม่หมอเห็นคำพูดค่อนข้างที่จะรุนแรงหรือว่าการพูดบางครั้งมันเกิดการแตกหักเกิดการเสียหายได้ แบบนี้เป็นต้นมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการงานการเติบโตในอนาคตของคุณด้วย แล้วก็ในเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆนานานะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้มีพระคุณผลบุญตรงนี้ช่วยคุณได้นะคะ จะช่วยส่งเสริมคุณให้ชีวิตจากที่มันมีถามว่าปัญหามันมีไหมแม่หมอมองว่ามันมีอยู่แล้วแหละ แต่ยังไงอ่ะมันจะผลักดันชีวิตของคุณให้เป็นขาขึ้นได้นะคะ เออผลบุญตรงนี้แหละในการที่ เอ่ออ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่ต่อผู้มีบุญคุณต่อหัวหน้างานหรืออะไรเงี้ยพยายามอ่อนน้อมบ่อยๆนะคะ จากหนักมันจะกลายเป็นเบาแล้วมันจะช่วยส่งเสริมคุณได้ด้วยนะคะ มีนะในเรื่องผลบุญส่งเสริมไม่ใช่ไม่มีนะคะ มันมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นก็จริงแต่สิ่งที่ดีมันก็มี ผลบุญจากการที่คุณ ชอบทำบุญก็ได้นะทำบุญตามกาลทำบุญตามประเพณี เช่น เอ่อทำบุญตักบาตรเข้าพรรษา ทำบุญสงช่วงสงกรานต์ทำบุญออกพรรษาหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ผลบุญตรงนี้จะช่วยให้คุณน่ะ ขึ้นที่สูงหรือว่าเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นแบบนี้เป็นต้นด้วยนะคะ แล้วก็จะสมหวังสมปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดบ้านได้บ้านประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนใหญ่แม่หมอมองว่าก็ ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรมากนอกจากกับผู้หลักผู้ใหญ่แค่นั้นเองนะคะ การเงินการทองหรืออะไรพวกนี้แม่หมอมองว่าคุณก็ยังดีอยู่นะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังสำเร็จยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะ <coughs> มาดูกันต่อ ห้าสิบเจ็ด อุ้ย ขอโทษค่ะ ใบที่แปดสิบห้า ใบที่ห้าสิบห้า อ่า ใบที่สิบเอ็ด แล้วก็ใบที่แปดสิบเจ็ด ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ เปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงเลยนะคะ เอ่อ หรือไม่ก็ไปเกี่ยวกับการไพ่ใบนี้ก็ไม่ต่างกันกับเดทนะคะ เท่ากับเดทขึ้นมาสองใบ การเปลี่ยนแปลง การพลัดพราก การลาจาก การที่อาจบางคนมีเกณฑ์ไปงานศพก็ได้นะคะ เอ่อ มีเกณฑ์การสูญเสีย โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ คนเป็นพ่อ คนเป็นแม่แบบนี้เป็นต้นนะคะ พฤหัสเข้าเรือนอริเนาะ พฤหัสแปลว่าดาวผู้หลักผู้ใหญ่ นะ อืม อริก็หมายถึงอุปสรรคหรือการเกิดปัญหาบางสิ่งบางอย่างขึ้นได้แบบนี้เป็นต้นเนี่ย ติดกับไพ่ใบนี้ด้วยนะคะ ระวังดูแลเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้เนี่ย เขาเรียกอะไรดูแลพ่อแม่ให้ดีๆกราบไหว้ ขอขมากรรมอะไรที่เคยทำล่วงเกินไว้ก็ขอขมากรรมพ่อแม่ไปซะนะคะพยายามทำบ่อยๆเนาะคนเราอ่ะมันมันเกิดการพลัดพรากอยู่แล้วแหละชีวิตเนี้ยนะคะแบบจะพูดว่ายังไง เออเราไม่รู้มันจะเกิดเมื่อไหร่เออเราไม่รู้มันจะเกิดเมื่อไหร่นะพยายามทำความดีกับท่านให้มากๆตอบแทนบุญคุณเอาใจใส่ดูแลนะคะกรณีที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะถ้าใครไม่มีถ้าพ่อแม่เสียไปแล้วก็ เจริญวิปัสสนากรรมฐานนะแล้วก็แผ่เมตตาให้ท่านแบบนี้เป็นต้นนะคะ อืม ถ้านะคะไม่อย่างนั้นก็จะเกิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณด้วยเหมือนกันอย่างที่แม่หมอบอกแหละบางคนเปลี่ยนแปลงโดยที่แบบว่าเลือกเดินสายทางธรรมไปเลยนะคะบางคนเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นแบบนั้นบวชไปเลยแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นเด็กเป็นอะไรก็ตามนะคะเออบางคนเลือกเส้นทางนั้น นะที่เห็นน่ะ นะคะ แม่หมอจะย้ำอีกทีนะว่าระวังในเรื่องของคำพูดนะคะคำพูดของเราสำคัญนะเพราะว่ามันมีมันคำพูดมันทำให้คุณเดือดร้อนได้คำพูดทำให้คุณตกงานได้นะคะเออเนี่ยทำให้ตกงานทำให้มีชีวิตที่เดือดร้อนได้เลยนะคะ อืม เพราะฉะนั้นจะพูดจะจาอะไรเงี้ยเก็บอารมณ์ได้เก็บอารมณ์ อ่ะมาดูต่อที่ไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์นะคะมาดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรนะคะหมอขอเลื่อนไพ่ อ่าใบแรกเป็นงั่ง สักยันต์ พระนาถมุนีนะคะ แม่หมอขออนุญาตเก็บไพ่อันนี้ดีกว่านะมันรกๆไงไม่รู้ นะขอเก็บไปก่อน อ่าพระนาถมุนีนะคะ บูชาเทียน แล้วก็พระอัคนีเห็นไหมความร้อนแรงยังมาอีกนะคะความร้อนแรงความใจร้อนเนี่ยนะคะระวังมันจะเกิดปัญหานะอ่าเกิดปัญหาได้ ระวังคนที่มักมากในกามนะหรือว่าคนที่หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะคะ เอ่อจะเข้ามาในชีวิตเราหรือว่าแม่หมอจะบอกว่าถ้ามันอย่าปล่อยให้มันเข้ามานะเพราะว่าถ้าเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยมันเอาออกยากมันแกะยาก เออแบบนี้นะคะเออเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นเรื่อง มัวเมาลุ่มหลงเกี่ยวกับในเรื่องกิเลสกามมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ย นะถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะเพราะว่าเวลามันเข้ามาอยู่ปุ๊บแล้วเนี่ย เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะเอาออกไปยากอ่ะเออมันจะเป็นประมาณนั้นอ่ะ หรือนะคะอืม จะพูดยังไงดี <laughs> นะเออประมาณนั้น ต้องใช้สติเข้าช่วยนะเอางี้ละกันนะเออต้องใช้สติให้มากๆเลยเข้าทางการทางธรรมการปฏิบัติธรรมแบบมากๆแบบนี้เป็นต้น นะคะการเพ่งกสิณก็ได้นะคะมันจะช่วยในเรื่องแบบนี้ได้ด้วยนะไพ่มันสลับกลับกันได้แบบนี้เป็นต้นนะอืมมันต้องถึงขั้นการเข้าบำบัดรักษาแต่บำบัดด้วยสติจะดีมากๆนะคะหรือการเพ่งก็ได้นะคะมันจะช่วยทำให้ ในเรื่องแบบนั้นมันจางมันคลายลงแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือแม้แต่กระทั่งถ้าคุณเจอคนแบบนี้เข้ามาก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะมีสติให้มากๆนะคะรู้จักการยับยั้งชั่งใจทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะไม่เอาเรื่องแบบนี้เข้ามาในชีวิตของเราเพราะถ้าเอาเข้ามาแล้วมันเป็นอัคนีเลยนะคะมันเป็นในเรื่องของไฟมันเป็นในเรื่องของความรุ่มร้อนมันเป็นในเรื่องของความเดือดร้อนแบบนี้เป็นต้นชีวิตมันไม่มีความสุขในเรื่องแบบนี้นะคะอืม เนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นอะความดุดันไพ่ใบนี้ก็ยังหมายถึงในเรื่องของความดุดันด้วยความใจร้อนด้วยนะคะ เออนะ <laughs> มาดูกันต่อนะคะ บางบางเรื่องก็พูดไม่ได้เนาะ <laughs> มาดูกันต่อนะอ่า ดาวพฤหัสย้ายราศีนะมาอยู่เรือนอลิ พระแม่อุมาเทวี พระเกศ พระศรีแสลงแงง ผีฟ้าพญาแถนแล้วก็โอ้พระพิฆเนศนะคะอันนี้ออกมาสวยงามมากๆเลยนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองแต่แม่หมอจะบอกว่าคนที่ปลีกวิเวกหรือหลีกเล้นไปในเรื่องของการปฏิบัติธรรมการฝึกจิตอันนี้เรื่องนี้มันก็จะไม่เกี่ยวแล้วนะคะมันก็จะเป็นมันจะเป็นเรื่องของคนทั้งโลกละนะคะเออแต่ว่าแต่ว่าอยากจะบอกว่าจะว่าไม่เกี่ยวเลยมันใช่ไหม คนที่ปฏิบัติธรรมที่มีสภาวะสูงสูงสูงเนี่ยนะในเรื่องแบบนี้มันจะ กำเริบขึ้นมานะแต่อันนั้นก็คือการปฏิบัติมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันจะคนละแบบนะคะกำเริบขึ้นมาแต่ว่าเราใช้ในเรื่องของสติหรือในเรื่องของปัญญาเข้าไปพิจารณาหรือเข้าไปเรียนรู้แบบนี้เป็นต้นนะคะมันก็จะเป็นในเรื่องของการ จางคลายอ่ะจะพูดยังไงเออนั่นแหละนะคะก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งมันจะต่างกับคนทั้งโลกนะถ้าทั้งโลกก็เป็นอีกแบบนึงนะ อืม แล้วก็ไพ่พระแม่อุมาเทวีนะคะเป็นในเรื่องของชัยชนะนะมีเกณฑ์มีบุตรจริงๆนะมีเกณฑ์มีบุตรจริงๆนะคะการตั้งครรภ์การท้องการมีลูกแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของชัยชนะนะการชนะแข่งขันชนะไม่ว่าจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเรื่องชัยชนะนะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีเซนส์หรือว่าบางคนบางท่านเนี่ย นะคะไปเกี่ยวข้องกับการดูดวงบ่อยก็ได้พ่อมดแม่หมอแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะการไปเรียนดูดวงการไป เขาเรียกอะไรนะ หมกมุ่นเกี่ยวกับในเรื่องของสายมูต่างๆนานาเนี่ยบางคนเข้ามาในสายนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะไม่ใช่จะต้องเป็นสายการปฏิบัติธรรมอย่างเดียวมาสายมูได้เลยนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรถ้าสายปฏิบัติธรรมก็จะปล่อยวางได้มากขึ้นนะคะจะมีการสละการที่ไม่ได้ยึดติดมากขึ้นไพ่ใบนี้ก็ยังบ่งบอกในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือโชคลาภบางคนไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของพญานาคนะคะขอโชคขอลาภกับพญานาคแบบเนี้ยแม่หมอไม่ได้ไม่ได้สอนให้ให้งมงายนะนี่อ่านตามไพ่เพราะบางคนไปนับถือพญานาคจริงๆนะอืม นะก็ไปขอโชคขอลาภแบบเนี้ยนะในสิ่งที่แม่หมอเห็นบางคนเป็นแบบนั้น มีในเรื่องของไพ่แห่งความกตัญญูขึ้นมาหลายใบด้วยเหมือนกันนะแม่หมออยากจะบอกว่า บางคนบางท่านเนี่ยต้องขอขมากรรมนะกับพ่อแม่แบบนี้โดยเฉพาะคนที่เป็นเป็นแม่ก็ได้นะคะ อืมขอขมากรรมกับท่านไว้ดีๆนะแม่หมอจะบอกว่ามันทำให้ชีวิตของคุณรุ่งเรืองเลยแหละนะมันทำให้ชีวิตของคุณพบแต่สิ่งที่ดีๆมันจะได้หลุดพ้นจากเคราะห์กรรมหรือสิ่งอะไรที่มันไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณแบบนี้เป็นต้นนะ อืมเพราะว่าการพ่อ เขาเรียกอะไรนะทำบุญหรือทำกรรมกับพ่อแม่เนี่ยมันแรงนะคะทำดีก็ได้ดีมากทำไม่ดีก็ตกต่ำมากมันจะเป็นแบบนั้นแหละนะคะ อืม เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าถ้าติดอะไรก็ต้องรีบขอขมากรรมแบบนี้เป็นต้นนะคะ ใครไปทำการบนบานศาลกล่าวไปขอพรอะไรไว้ช่วงนี้แม่หมอมองว่าประสบความสำเร็จดีนะคะแต่ก็อย่าลืมไปแก้นะนะคะไปบนอะไรไว้ไปขออะไรไว้ก็ไปแก้ด้วยแบบนี้เป็นต้นนะคะติดกับไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศเป็นเทพแห่งความสำเร็จ นะมีเกณฑ์การที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆนั่นแหละอย่างที่แม่หมอบอกแต่ก็อย่าอย่าพึ่งแบบปักใจลงทุนอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นักนะก็ดูสถานการณ์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วย นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละมันมีเดทเกิดขึ้นมันมี ไพ่แรงเกิดขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะ เขาเรียกอะไรนะเต็มร้อยไม่ได้ก็ต้องดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยเหมือนกันนะคะโอเคแม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะถ้าชอบช่องแม่หมอสามารถกดสนับสนุนเพื่อเอ้ยกดขอบคุณเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้ด้วยเหมือนกันนะโอเคขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ